วันนี้ต้มพะโล้แบบง่ายๆ ไม่ค่อยมีคลิปลงเลยช่วงนี้ ยุ่งมากเลย แต่ยุ่งแบบว่าทำคลิป มันทำคลิปไปมันก็ <laughs> ไม่ดีก็เลยไม่ทำ เนี่ยอาหารเย็น ก็ ไม่มีไม่ได้ไม่มีเนื้อไม่มีหมูก็เลย ทำพะโล้เพื่อนๆ กับข้าวมันต้องมีเนื้อมีอะไรสักอย่างใช่ไหมทำพะโล้ง่ายๆหมูสามชั้นแล้วก็ไข่ก็ต้ม แล้วก็ ทานหมูสามชั้นแล้วก็ไข่ไปเลย ต้มพะโล้เนี่ยนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆพะโล้หมูสามชั้น แต่ทำไมหมูไม่ดำเลยอ่ะเพื่อนๆ ไม่หมูไม่ดำเลยอ่ะ เนี่ยโอ้ กล้องกล้อง นั่นแหละ แค่นี้ก็นะคะ